กระบี่ ผีเสื้อ ดาวตกตอนที่3กระจกเงา มือสังหาร อาทิตย์ลอยสูงขึ้นอุทยานดงดอกไม้งามตระการปานภาพวาด ในรัศมี 3,000 ลีนี้ไม่มีอุทยานที่วิจิตรงดงามกว่านี้อีก ยิ่งมิมีสถานเริงรมย์ที่ดึงดูดใจกว่านี้อีก ผู้คนทุกชนชั้นจากสถานที่ทุกแห่งหนเร่งรุดมายังที่นี่เป็นจุดเดียว คล้ายกับแมลงวันเห็นโลหิตบนเนื้อ ล้างผลาญเงินทองหนสุดท้ายจนหมดสิ้นค่อยยินยอมจากไป เนื่องเพราะสถานที่นี้ก็คือ พนาสำราญไขว้อ้วลิม พนาสำราญ ในสถานที่นี้ท่านมิเพียงสามารถซื้อสุราที่กลมกล่อมที่สุด สตรีที่ประเสริฐที่สุดได้ ยังสามารถซื้อความฝันที่ท่านเข้าใจว่าไม่มีวันปรากฏเป็นความจริง ขอเพียงท่านยินยอมทุ่มเทเงินทอง ท่านถึงกับสามารถซื้อชีวิตของผู้คนที่ท่านต้องการกำจัดได้ ที่นี่ไม่มีสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้และไม่มีสิ่งใดที่ได้โดยไม่ต้องจ่ายเงินทอง เมื่อบรรลุถึงที่นี่ต้องตระเตรียมจ่ายเงินทองกระทั่งเหม่งแชฮุ้นก็ไม่นอกเหนือกฎเกณฑ์ ไม่มีผู้ใดได้รับการยกเว้นอยู่เหนือกฎเกณฑ์เนื่องเพราะประมุขพนาสำราญก็คือ ก่อเคี้ยเพี้ย ก่อเล่าตัวพี่สาวใหญ่ของเม่งแชฮุ้นชีวิตที่ลำบากยากแค้นร่อนเร่ระหกระเหินมาเกือบ20 ปีสอนให้นางเรียนรู้ประการหนึ่ง ต่อให้เป็นบุตรในสายเลือดไม่สู้เงินทองในกระเป๋า ในโลกไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าเงินทองอีกแล้วไม่มีผู้ใดบ่งบอกว่านางไม่ถูกต้องเนื่องเพราะนี่เป็นบทเรียนที่ได้จากความข้นแค้นสุดแสนสาหัสเป็นความปวดร้าวที่จริงแท้แน่นอนยิ่งกว่าแล่เนื้อตนเองอีก ภายในห้องเชิงสะพานน้อยปรากฏผู้คนหลายคนเดินออกมามือโอบเอวสตรีสาวข้างกายทางหนึ่งอ้าปากหาวทางหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์ถึงการโรมรันพันตูเมื่อครู่ การพนันหามรุ่งหามค่ำบางครั้งยังเร้าใจกว่าการเคี่ยวกรามกว่าหาญหักด้วยอาวุธพิสูจน์ความเป็นตายกันเสียอีก เม่งแชฮุ้นจดจำออกว่าผู้นำหน้าแซ่ชิง เป็นประมุขรุ่นที่6ซึ่งมีความเป็นอยู่ภูมิฐานที่สุดแห่งแคว้นลู่ตังอายุสูงวัยจนสามารถเป็นปู่ของสตรีที่ข้างกายได้แต่มันรักษาสุขภาพร่างกายตลอดมาพละกำลังยังกระปี้กระเป๋าเปี่ยมล้น ดังนั้นฤดูใบไม้ร่วงของทุกปีต้องเดินทางมายังพนาสำราญพำนักอยู่ระยะเวลาหนึ่ง เม่งแชฮุ้นฉุกคิดขึ้นหรือมันเป็นผู้เสนอเงินทองแก่กอตัวเจ๊ต้องการซื้อชีวิตซุนเง็กแปะเหรอ หากคิดซื้อชีวิตผู้คนย่อมต้องจ่ายค่าตอบแทนสูงยิ่งทอดตาทั่วทั้งยุทธจักรผู้ที่มีศักดิ์ศรีคู่ควรกับการซื้อซุนเง็กแปะมีไม่มากนัก การก่อนเม่งแชฮุ้นพอรับภารกิจฆ่าคนไม่เคยต้องการทราบว่าผู้จ้างเป็นใครแต่ครั้งนี้พลันมาเกิดความสงสัยอยากรู้ขึ้น ค่ำคืนนี้ผู้แซ่ชิงแสดงว่าพนันชนะเสียงหัวเราะจึงก้องกังวานเป็นพิเศษแต่แล้วเสียงหัวเราะพลันชะงักค้างเนื่องเพราะบนสะพานน้อยมีคนผู้หนึ่งสวนทางมา คนผู้นี้ร่างสูงใหญ่สวมชุดยาวสีเขียวอ่อนผมเผ้าดอกขาวดอกเหลากล้าวเป็นมวยในมือบังเกิดเสียงติงตังคล้ายถือลูกเหล็กอยู่สองลูกตำแหน่งเหม่งแชฮุ้นยืนหยัดอยู่มองไม่เห็นใบหน้าคนชุดเขียวเพียงสามารถเห็นสีหน้าชิง หูหวยแห่งแคว้นลู่ตัง ชิงหูหวยมีศักดิ์ศรีในยุทธจักรมิต่ำทรามสามารถเทียบเทียมเจ้าสำนักทุกค่ายสำนักแต่ยามเมื่อเห็นคนชุดเขียวสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนเป็นเคารพนบน้อมเบี่ยงวูบมาข้างสะพานน้อมกายคารวะ เม่งแชฮุ้นปรารถนาใคร่ติดตามไปชมดูว่าคนชุดเขียวเป็นใคร เป็นผู้ว่าจ้างสังหารซุนเง็กแปะหรือไม่แต่ก็ทำไม่ได้ขณะพำนักในพระราสำราญเม่งแชฮุ้นเป็นเพียงวิญญาณที่มิอาจเห็นแสงตะวันตลอดกาลทั้งไม่มีชื่อแซ่ทั้งไม่อาจทำความรู้จักกับผู้อื่นและไม่อาจให้บุคคลอื่นรู้จักตน เนื่องเพราะก่อเล่าตัวไม่ต้องการให้ชนชาวยุทธจักรล่วงรู้ว่ามีบุคคลเยี่ยงเหม่งแชฮุ้นดำรงคงอยู่ เหม่งแชฮุ้นคือมือเพชฌฆาตมีชีวิตอยู่เพื่อฆ่าคนและต้องจบชีวิตเพราะถูกคนฆ่าเหม่งแชฮุ้นหากคิดมีชีวิตยืนยาวก็ไม่อาจมีความรู้สึกอ่อนไหวไม่อาจมีสหายยิ่งไม่อาจมีชีวิตเป็นตัวของตัวเองชีวิตของมันขายแก่ ก่อเล่าตัวแล้ว เม่งแชฮุ้นพลันพบว่ากระทั่งต้นไม้นี้ยังเข้มแข็งกว่าตนอย่างน้อยต้นไม้นี้ยังมีชีวิตของตัวเองอย่างน้อยยังสามารถยืนหยัดด้วยตนเองได้เม่งแชฮุ้นผลักลำต้นไม้ยืดกายยืนหยัดมั่นบนยอดไม้พลันปรากฏมือข้างหนึ่งปล่อยห้อยลงมาในมือยังมีสุราขวดหนึ่งซุ้มเสียงแหบ ทุ้มเสียงหนึ่งดังว่าส่างเมาตั้งแต่เช้าเช่นนี้มิใช่เรื่องประเสริฐนักรีบดื่มอีกจอกหนึ่งเม่งแชฮุ้นก้มศีรษะลงรับขวดสุรามามันไม่ต้องเงยหน้าขึ้นก็ทราบคนบนยอดไม้เป็นใครต่อให้บรรยินซุ้มเสียงนับวันจะแหบทุ้มลงยังจดจำมือข้างนี้ได้ มือข้างนี้ใหญ่และเบาบางแสดงว่าไม่ว่ามันยึดกุมสิ่งใด สามารถกำกระสันมั่นโดยเฉพาะขณะจับกระบี่ไม่ว่าผู้ใดก็ยำหมายกระแทกกระบี่ในมือมันร่วงหล่นเลยแต่มือข้างนี้ไม่ได้จับกระบี่เป็นเวลานานแล้ว <coughs> การฆ่าคนของเอียบเสียง ไม่เคยพลาดพลั้งล้มเหลวมาก่อน กอเล่าตัวเคยวิจารณ์ไว้เช่นกันเอียบเสียงเองก็เปี่ยมความเชื่อมั่นในตัวเองแต่ตอนนี้มันคล้ายกระทั่งสุราขวดนี้ยังถือไม่มั่น หลังมือเอียบเสียงมีรอยแผลยาวเหยียดลึกล้ำสายหนึ่งเป็นริ้วรอยประทับได้จากการฆ่าคนครั้งสุดท้ายของมัน เป้าหมายการฆ่าเอียบเสียงเรียกว่าเอี้ยงเง็กลิงไม่นับเป็นบุคคลร้ายกาจใดบรรดาคนเอียบเสียงเคยฆ่ามาล้วนยอดเยี่ยมกว่า เอี้ยเง็กลิงมากนัก ก่อเล่าตัวที่ใช้มันไปฆ่าคนผู้นี้เพียงเพื่อคิดฟื้นฟูความเชื่อมั่นของมันเนื่องเพราะมันปฏิบัติการล้มเหลวมาสองครั้งแล้วมิคาดครั้งนี้เอียบเสียงยังล้มเหลวอีกดาบของเอี้ยเง็กลิงแทบฟันมือเอียบเสียงขาดสะบั้นนับแต่นั้นเอียบเสียงก็ไม่ได้รับมอบหมายให้ฆ่าคนอีกนับแต่นั้นมันไม่มีวันใดที่ไม่ดื่มจนเมามายไม่ได้สติสุราในขวดทั้งเปรี้ยวและเผ็ดร้อนเหม่งแชฮุ้นดื่มเพียงอึกหนึ่งอดขมวดคิ้วมิได้เอียบเสียงกล่าวว่านี่ไม่ใช่สุราที่ดีเราทราบว่าท่านไม่คุ้นเคยกับการดื่มมัน แต่ไม่ว่าสุราเลวเพียงไหนยังดีเลิศกว่าไม่มีสุราดื่ม มันพลันหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าก่อนเล่าตัวยังยินยอมให้เราดื่มสุราเช่นนี้นับว่าดีต่อเรามากแล้วซึ่งความจริงเราตอนนี้เพียงคู่ควรกับการดื่มปัสสาวะม้าเท่านั้นเม่งแชฮุ้นไม่กล่าวกระไรมันไม่ทราบสมควรกล่าวกระไรดี เยียบเสียง ลื่นไถลลงจากยอดไม้เอนร่างพิงลำต้นไม้จับจ้องมองเม่งแชฮุ้นอย่างยิ้มแย้มเม่งแชฮุ้นกลับไม่กล้าชมดูมันผู้ที่เคยพบพานเอียบเสียงมาก่อนไม่ว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึงมันจะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างรุนแรงปานนี้ เอียบเสียงความจริงเป็นบุรุษหนุ่มงามสง่าแฝงธาตุทรนงอันเด็ดเดี่ยวตลอดทั้งร่างเปี่ยมพลัง เปล่งประกายคุกคามคนคล้ายดาบที่ลับจนคมวาวเล่มหนึ่ง แต่ตอนนี้ดาบขึ้นสนิมแล้วกล้ามเนื้อบนใบหน้าเริ่มหย่อนยาน ดวงตาแปรเปลี่ยนเป็นเลือนสลัวไร้ประกายส่วนท้องนูนออกมากลางซุ้มเสียงแปรเปลี่ยนเป็นแหบแห้ง เอียบเสียงรับขวดสุรากลับคืนแหงนหน้าดื่มลงไปคำหนึ่งพลันทอดถอนใจกล่าวว่า ระหว่างนี้โอกาสพบหน้าของพวกเรายิ่งมายิ่งน้อยลงแต่เราไม่ตำหนิท่านท่านแม้ดูแคลนเราก็สมควรอยู่หากไม่ใช่ท่านเราคงจบชีวิตในเงื้อมมือเอี้ยงเง็กหลิงแล้วครั้งสุดท้ายที่ก่อนเล่าตัวมอบหมายภารกิจฆ่าคนแก่เอียบเสียงนางเริ่มไม่เชื่อถือมันดังนั้นให้หมิงเชฮุนสะกดตามติดอยู่ด้านหลัง เอี้ยงเง็กลิงพอทำร้ายเอียบเสียงบาดเจ็บเม่งแชฮุ้นก็ปรากฏกายเปลี่ยนชีวิตเอี้ยงเง็กลิงในกระบี่เดียว นับแต่นั้นมาหมิงแชฮุ้นก็ดำรงตำแหน่งแทนที่เอียบเสียงกลับกลายเป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่งของก่อเล่าตัว เอียบเสียงยิ้มอีกครากล่าวว่าซึ่งความจริงครั้งนั้นเราทราบแต่แรกว่าท่านติดตามมาดังนั้นเรา เหม่งแชฮุ้นพลันตัดบทว่าครั้งนั้นข้าพเจ้าไม่บังควรติดตามไปเพราะเหตุใดเล่าท่านทราบว่าก่อเล่าตัวให้ข้าพเจ้าติดตามไปทราบว่านางไม่วางใจท่านดังนั้นท่านสูญเสียความเชื่อมั่นในตนเองข้าพเจ้าหากไม่ไปท่านต้องปลิดชีวิตเอี้ยงเง็กหลิงได้ เอียบเสียงยิ้มออกมารอยยิ้มรันทดหดหูยิ่งกล่าวว่า ท่านผิดแล้วตอนที่เรารับมอบหมายให้ฆ่าลุยเล่าซาก็ทราบดีว่านับแต่นี้ไม่มีทางฆ่าคนได้อีกวิเหล่าซาเป็นบุคคลแรกหลุดรอดจากเป้าหมายการฆ่าของมันนับเป็นครั้งแรกที่มันทำงานล้มเหลวเม่งเชฮุนกล่าวว่าวิเหล่าซาเป็นอันธพาลชั่วร้ายปล่อยเงินกู้เรียกดอกเบี้ยสูงลิบลิ่วขูดรีดชาวสัมมาชีพอย่างโหดร้าย ปกติท่านชิงชังคนประเภทนี้ที่จุดข้าพเจ้าอดสงสัยมิได้ว่า ตอนนั้นท่านไฉนไม่สามารถตัดใจลงมือเล่าเอียบเสียงฝืนยิ้มกล่าวว่าเราก็ไม่ทราบเป็นเพราะเหตุใด เพียงรู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมาอย่างกระทันหันเบื่อหน่ายจนไม่คิดกระทำเรื่องราวใด อาจบางทีท่านไม่เข้าใจความรู้สึกประการนี้ คำว่าเบื่อหน่ายคล้ายเข็มอันแหลมคมทิ่มแทงใส่จิตใจเหม่งแชฮุน หางตาเหม่งแชฮุนเริ่มสั่นกระตุกอีกคราเนิ่นนานให้หลังจึงเน้นเสียงทีละคำ ข้าพเจ้าเข้าใจ ท่านเข้าใจหรือข้าพเจ้าฆ่าคนมา11คนแล้วเยียบเสียงเงียบงันเนิ่นนานพลันถามว่าท่านทราบหรือไม่ว่าเราฆ่าคนมามากน้อยเท่าใดเหม่งแชฮุนไม่ทราบนอกจากก่อเล่าตัวไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบภารกิจฆ่าคนทุกครั้งล้วนปกปิดเป็นความลับสุดยอดไม่อาจแพร่งพรายต่อผู้ใดเด็ดขาด เอียบเสียงเน้นเสียงว่าเราฆ่าคนทั้งสิ้น30คนไม่มากไม่น้อย30คนพอดีมือของมันสั่นริกรีบดื่มสุราคำหนึ่งพริ้มตากลืนลงคอค่อยระบายลมยาวๆจากปากกล่าวต่อว่าภายหน้าท่านต้องฆ่าคนมากมายปานนี้อาจบางทีมากกว่านี้เนื่องเพราะท่านมิอาจไม่ฆ่าไม่ฉะนั้นท่านจะเกิดกลายเป็นเช่นเรา ลำไส้เหม่งแซฮุนบิดปั่นป่วนบังเกิดความรู้สึกคิดใคร่อาเจียนเอียบเสียงคือกระจกเงาสะท้อนเห็นถึงชีวิตของมือสังหารจากสภาพของเอียบเสียงเหม่งแชฮุนคล้ายคาดคำนวณอนาคตของตนเองได้เอียบเสียงกล่าวอีกว่า แต่ละคนล้วนมีชะตากรรมของตนเองผู้คนส่วนใหญ่ล้วน ยอมรับชะตากรรมมีเพียงส่วนน้อยที่สามารถต่อสู้ขัดขืนสามารถเปลี่ยนแปลวิถีชีวิตตนเองเราเพียงแค้นที่ตนเองไฉนมิใช่บุคคลประเภทหลัง ดวงตามองหม่นของมันพลันทอประกายวุบหนึ่งกล่าวต่อว่าแต่เราก็มีโอกาสผันแปรวิถีชีวิตคราหนึ่งเม่งแชฮุนทวนคำว่าท่านมีโอกาสเหรอเอียบเสียงทอดถอนใจกล่าวว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเราเคยพบพานสตรีนางหนึ่ง นางยินยอมติดตามอยู่ร่วมกับเราตอนนั้นเราหากตัดใจนำนางไปตอนนี้อาจมีชีวิตประเสริฐเลิศกว่านี้มาดว่าต้องตายตายอย่างประเสริฐเม่งแชฮุนถามขึ้นว่าตอนนั้นท่านไฉนไม่ทำเช่นนั้นเล่าประกายตาเอียบเสียงมองหม่นลงแก้วตาหดเล็กลงเพราะความปวดร้าวผ่านไปเนิ่นนานจึงกล่าวอย่างสะทกสะท้านว่าอาจบางทีเราเป็นตัวโง่งมที่ทั้งโง่เขลาทั้งบัดซบทั้งขวัญอ่อนเราไม่กล้าทำเช่นนั้น เหม่งแชฮุนกล่าวว่าท่านไม่ใช่ไม่กล้าแต่หากแต่ไม่อาจตัดใจ เอฟเสียงกล่าวว่าไม่อาจตัดใจยิ่งโง่เขลากว่าเราเพียงมุ่งหวังท่านอย่าได้โง่งมเฉกเช่นเรา มันเพ่งมองหมิงแชฮุนกล่าวต่อช้าๆว่าโอกาสไม่เพียงครั้งเดียวหากคลาดแคล้วจะไม่อุบัติซ้ำ แต่ชั่วชีวิตของคนต้องมีโอกาสเช่นนี้สักคราวิงวอนท่านหากแม้นมีสตรีนางหนึ่งรักท่านอย่างจริงใจยินยอมติดตามท่านขออย่าได้ปล่อยปละละเลย มันสะบัดหน้าฝ่ายหนึ่งเพราะไม่ต้องการให้หมิงแชฮุนเห็นประกายน้ำตาในดวงตาของมัน มันวิงวอนหมิงแชฮุนอาจบางทีไม่ใช่เพราะหมิงแชฮุนหากแต่เพื่อมันเอง ชีวิตของมือสังหารของมันจะอย่างไรจบสิ้นแล้วมันเพียงมุ่งหวังสามารถเห็นชีวิตสืบต่อจากตัวหมิงแชฮุนหมิงแชฮุนไม่กล่าวกระไรความในใจของตนไม่อาจบอกต่อผู้คนได้ มีแต่หมิงแชฮุนเองที่ทราบว่าตนเองยินยอมตายเพื่อก่อเล่าตัวตายเพื่อทดแทนพระคุณนาง เยียบเสียงพลันกล่าวว่าท่านมีภารกิจต้องกระทำอีกกระมังหมิงแชฮุนผงกศีรษะรับเยียบเสียงกล่าวถามว่าเป้าหมายการฆ่าท่านครั้งนี้เป็นใครซุนเง็กแปะนี่ความจริงเป็นความลับสุดยอดแต่ยามอยู่เบื้องหน้า เยียบเสียงหมิงแชฮุนหามีความลับไหนไม่ เจ้าตาเอียบเสียงหดเล็กลงอีกคราผ่านไปเนิ่นนานจึงถามว่าเป็นซุนเง็กแปะที่รับการยกย่องจากผู้คนทั้งแผ่นดินเป็นเล่าแปะท่านลุงเหรอหมิงแชฮุนกล่าวว่าท่านรู้จักมันเหรอ เราเคยพบผ่านมันมาครั้งหนึ่งหมิงแชฮุนถามกลับว่าซุนเง็กแปะเป็นบุคคลเยี่ยงไร มันเป็นบุคคลเยี่ยงไรไม่มีผู้ใดบ่งบอกได้เราเพียงทราบเรื่องประการหนึ่ง เรื่องอันใดเหรอเอียบเสียงเน้นเสียงว่าไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันเราไม่มีวันไปฆ่าซุนเง็กแปะหมิงแชฮุนนิ่งเงียบงันเนิ่นนานจึงกล่าวช้าๆข้าพเจ้าก็เพียงทราบเรื่องราวประการหนึ่ง ท่านทราบอันใดเหรอหมิงแชฮุนเพ่งตาไปสุดแสนไกลเน้นเสียงทีละคำ ข้าพเจ้ามิอาจไม่ฆ่าซุนเง็ก แปะ จบตอนที่3